ร้อนขนาดนี้ปกติอยู่แล้ว เชิญครับ วิวสวยมากเลยครับ ดูครับ วิวสวยครับ วิวริมน้ำเป็นไงครับ เชิญสลับครับชมเลยนะครับ วิวริมน้ำสวยมาก
แจมห้องนี้ได้ไหมครับ
ที่นี่มีทั้งอาหาร แล้วก็มีเครื่องดื่ม มีของหวานนะครับ
อันนี้พูดมาแล้วเหรอครับเนี่ย
ครับพูดมาแล้วครับ เคยมาแล้วผมอันนี้ผมมาประจำนะครับ
อ๋อ เอาใครมาครับ
ครับครับ
ไม่ทราบ
เชิญสั่งได้เลยครับทุกอย่างอร่อยหมดทุกอย่างเลยนะครับผม
โอเคครับ
แต่รอคิวนิดนึงนะให้คนเยอะนิดนึงครับผม
โอเคครับโอเคครับ โอเคครับ
ตรงนี้ไหม